สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะวันนี้ดิฉันเสิร์ฟห่อหมกข่าวถึง2รอบนะคะข่าวเก็บตกหมกนาถึง2รอบมาอร่อยกันได้ค่ะกับข่าวแรกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งพร้อมการวิเคราะห์อย่างเด็ดสะเดาจาก bulan banraasie หรืออียานซุปเปอร์ปอบนั่นเองค่ะ ค่ะข่าวแรกวันนี้มีคนไทยถามถึงแต่จริงๆข่าวนี้เนี่ยนะคะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ความฮอตของประเด็นต่างๆเนี่ยมันฮอตกว่าก็เพิ่งกันมาถามถึงกันในวันนี้ดิฉันก็เพิ่งเห็นตอนเช้าแต่ยังไม่ได้ ดูเข้าไปดูในคลิปไม่ได้ไปฟัง แล้วรับรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องมันคืออะไรคิดว่ามุกก็ลาพักร้อนไปในตอนแรกที่เขาบอกว่าลาพักร้อนแต่เอาเข้าจริงๆเหมือนกับว่าตอนนี้จะไม่มีมุกงามแห่งนาคาบุรีอีกแล้วนะคะดูเหมือนน้องมุกจะ มีการบอกว่าจะไปช่วยป้าดูแลป้าคุมงานเรื่องการก่อสร้างมีบริษัททำก่อสร้างทำโครงสร้างพวกนี้แล้วมุกก็จะไปช่วยงานตรงนั้นที่กรุงเทพนะคะแล้วก็จะหาที่เรียนต่อ ทีนี้ เป็น pretext หรือเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นข้ออ้างเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ยังคุยเรื่องจะเปิดร้าน 2-3 ล้านจะหาจ้างคนมาช่วยจะยังทำคอนเทนต์อะไรกันดูดีอยู่แต่อยู่ไม่อยู่ผลุบผับคล้ายๆกรณี คล้ายๆกรณีที่ท้ายบ้านกับแม่ดาอยู่ไม่อยู่ก็ไม่อยู่บ้านสวนผัก ร้านอาหารตามสั่งปิดโปรแกรมลงไปทุกอย่างพังทลายไปหมด เกิดอะไรขึ้นกับน้องมุกหรือเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่างานเขาบอกว่างานในนาคาบุรีตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็คือหมายถึงงานลำมุกไม่มีงานลำใช่ไหมเลยอยู่ไม่ได้ ไม่มีงานอะไรอย่างอื่นทำหรือเป็นเพราะคอนเทนต์ของมุก มันเริ่ม จางแล้วเริ่มจืดแล้ว ก็เลย ต้องไปหาอย่างอื่นทำหรือว่ามุกคับใจอยู่ไม่ได้มีอะไรหรือเปล่ามีเสียง ตำหนิเสียงครหาอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ มุกกับพ่อของมุกได้ตัดสินใจว่าอย่าทำต่อตรงนี้เลยอยู่แล้วไม่สบายใจเกิดอะไรขึ้น เพราะในตอนแรกมีแนวโน้มมีการทำคอนเทนต์ว่าพาน้องมุกไปที่อำนาจเจริญและคิดว่ามุกอาจจะต้องมาช่วยดูร้านตรงนี้ถ้าเขาเปิดร้านเขาทำนั่นทำนี่ ตรงนั้นก็พับไปอีกนะคะ ถ้าดิฉันจะชี้ให้ดูถึงความล้มเหลวของนาคาบุรีมันเกิดขึ้นเพราะแบบนี้ค่ะ เขาส่งมุกไปเรียนรำกันพากันไปเรียนรำทำคอนเทนต์กันฮือฮาไปเรียนรำยังไม่ทันชุดที่ตัดมาสำหรับจะรำบวงสรวงได้ใส่โชว์ครั้งหนึ่งยังไม่เคยได้รำบวงสรวงยังไม่เคยได้ไปรำที่ไหน น้องมุกก็ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อุตส่าห์ลงทุนทำคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ แต่ยังไม่เคยได้ไปรำบวงสรวงไอ้ที่จะเดินสาย เป็นลำไปลำที่นู่นที่นี่ไม่ได้ทำแล้วเพราะอะไร เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่าอยู่ไม่อยู่มุกตัดสินใจว่าไปช่วยป้าไปช่วยป้า ไม่น่าเชื่อค่ะไม่น่าเชื่อว่าไปช่วยป้าอย่างนั้นจริงๆเป็นเรื่องแปลก เพราะว่าจากพ่อของมุกมาคุยเขาก็พูดบอกว่าคือป้าอยากให้ไปทำตั้งนานแล้วไม่คิดจะไปทำตอนนั้นมาช่วยพ่อทำก่อสร้างอยู่งานหนักจะตายไม่คิดจะไปทำตอนนี้มาทำงานเบามาได้เป็น ได้รำแล้วถ้าเดินสายรำหรืออะไรอย่างนี้อยู่นาคาบุรีพัฒนาต่อไป มันน่าจะได้มีรายได้ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วตกลงเนี่ยไอ้ที่ไปรำกันก็เป็นแค่คอนเทนต์หลอกคนดู ไอ้ที่จะเตรียมพิฆเนศที่จะเตรียมเดินสายอะไรทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่คอนเทนต์นาคาบุรีพับ โปรเจกต์ไปแล้วใช่ไหม ไม่ทำต่อแล้วใช่ไหม หรือยังไง เป็นเรื่องแปลกค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าโปรเจกต์ที่พูดขึ้นมาเลื่อนลอยแล้วก็ จบไปแค่นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะของสองผัวเมียคู่นี้ของช่องนี้ มีหลายๆครั้งโปรเจกต์ วันก่อนก็พูดถึงเรื่องจะไป ฟินแลนด์จะไปหาเงินจะไปอะไรก่อนหน้านั้นก็จะเป็นโปรเจกต์ไปอยู่เมืองนอกไปเรียนต่อเมืองนอกกัน แล้วก็มาจับที่8ไร่ใกล้เขาเหลียงซานนี่ได้ก็ทิ้งไอ้โปรเจกต์เมืองนอกลืมไปเลยว่าเคยพูดถึงไว้อะไรยังไง มาทำนี่ต่อ ตอนแรก ทำตรงนี้วางแผนกันซะดิบดีว่าจะทำด้วยกันตรงนี้จะเป็นลานจอดรถเป็นลานบวงสรวงตรงนู้นจะเป็นนู่นเป็นนี่ ในที่สุดก็แท้ง อย่าขาดกัน ขึ้นโปรเจกต์นาคาบุรีขึ้นมาจะไปลำนู่นจะไปลำนี่จะทำนู่นจะทำสวนอาหารจะทำบ้านสวนผัก ล้มเลิกไม่ทำ มุกยังไม่ทันได้ลำได้อวดฝีมือไอ้ที่ตัวเองไปเรียนมาเลย ไอ้ระบำทั้งพิฆเนศทั้งระบำบวงสรวงอะไรนั่นน่ะ ในขณะที่คนในนานรกไม่ได้ไปเรียนมา เขาก๊อปท่าเขาไปหัดเข้าลำกันแล้วนะคะพวกคุณสองคนดั้นด้นทำคอนเทนต์ไปเรียนกัน ที่กรุงเทพ สดิบดียังไม่เคยได้รำ บอกความจริงมาได้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรหรือทางฝั่งนู้นไม่ให้รำ หรือยังไงไหนบอกมี ผู้ใหญ่ใจดีจะจ้างรำแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมยังไม่มีชุด ตอนนี้มุกจะไปแล้วจะได้รำไหมคะ ตกลงมีโปรเจกต์อะไรที่สองผัวเมียเนี่ยหนึ่งกับเมเดย์ทำสำเร็จบ้างถามหน่อย ตั้งแต่มาอยู่นอกจากทำคลิปทำคอนเทนต์แล้วได้เงินได้ทองแต่โปรเจกต์ที่เคยพูดเคยวาดหวังเนี่ย มีอะไรทำสำเร็จบ้าง หรือจริงๆแล้วสองนานั้นนรกกับสวรรค์ มันก็คือกัน คือไม่เคยทำอะไรสำเร็จ ตอนนี้คอนเทนต์กรรมกรคอนเทนต์กุลีคอนเทนต์ขี้ข้าชั้นต่ำไม่ปังค่ะคอนเทนต์เก็บขยะของแอนไม่มีคนดูแล้วค่ะพอเห็นไอ้ชิดขึ้นด่าใครด่าอีปอบยานใครขึ้นอะไรที่อีปอบยานแล้วได้คลิปดี อีแอนก็ต้องเอาค่ะ อีแอนก็ต้องเอาบ้างบอกอีแอนหลายทีแล้วว่าไม่ต้องทำหน้าทุเรศอย่างนั้นก็ได้ทำหน้าสวยๆมันก็ทุเรศพอแล้วนะคะแต่ตามสะดวกตามสบายค่ะถ้าคิดว่าทำด่าทำท่านี้ทำ อะไรอย่างนี้แล้วคุณจะได้ยอดคุณจะดูฉลาดคุณจะดูดีขึ้นแต่ที่ทุเรศที่สุดก็คือว่าในตลอดทั้งไลฟ์ที่ด่าดิฉันเนี่ยอุ้ยแอนไม่สนใจฉันไม่สนใจฉันไม่สนใจไม่สนใจแต่พูดถึงกูจังเลยอยากได้เงินอย่างเดียวนี่เดี๋ยวนี้ต้องโหนแสงโหนกระแสอีซุปเปอร์ปอบกันแล้วล่ะคะใครไม่ด่าอีซุปเปอร์ปอบเนี่ยไม่มียอดวิวไม่ปังไม่ดังไม่มีจะแดกใช่ไหม หรือว่าแอนด่าดิฉันเพื่อกลบกระแสที่ว่าคุณไปเพชรทูลใส่ความจนกระทั่ง พี่ราวันต้องถูกห้ามเข้าใกล้น้องตองหรือเปล่า กระแสนั้นหรือเปล่าที่ต้องการจะกลบหรือกลบกระแสที่ ไม่อยากให้ ช่องไอชัยกับสาวมนเอาวัวมาเลี้ยงเป็นที่รำคาญเป็นที่เหม็นเป็นที่นั่นที่นี่หรือเปล่าอย่าลืมว่า แอนกับสาวมนและชัยเคยมีปัญหากันหนักๆครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไอถึงจะมาสร้างภาพกอดกันร้องไห้อย่างงู้นอย่างนี้ดีต่อกันในใจมันก็ทุกคนรู้อยู่ว่าใครเป็นอะไรยังไงใครจะได้ดิบได้ดีใครทำคอนเทนต์ได้เพราะตอนนี้ไอชัยไม่ สนใจคอนเทนต์ในนาแล้วนะคะไม่ไปทำคอนเทนต์กรรมกรไม่ไปทำอะไรแล้ว ถ่ายแต่ลูกวัวของตัวเองก็อยู่ได้กินได้ไม่ต้องไปสนใจตามถ่ายเหี้ยอย่างไอ้พวยนะคะถ่ายลูกวัวถ่ายไอ้ซอยจุเนี่ยอยู่ได้ค่ะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่เขาได้อยู่ช่องเดียวตอนนี้ต่างคนต่างต้องหาคอนเทนต์ช่องใครช่องมันไม่แบ่งกันแล้วค่ะตัวใครตัวมันจริงๆ ค่ะเมื่อวานไอ้พวยเท้าความหลังว่าที่มันสั่งห้ามไม่ให้เอารูปของมันเมียมันลูกมันอะไรไปขึ้นปกถ้าในคลิปไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมันมันให้ความเห็นว่ามันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคเป็นการทำคลิปที่ไม่ซื่อสัตย์จะดูสันดานมันทำเองสิคะ ช่องผัวช่องเมีย แล้วก็ถ่ายจาก มุมกล้องอย่างนี้เดียวกันเอามาลงสองช่องเนื้อในเหมือนกันเดี้ยเหมือนกันทุกอย่าง แต่เอาไปเรียกยอดวิวถึงสองช่องอย่างนี้เนี่ย ไม่เรียกว่าเอาเปรียบผู้บริโภคหลอกลวงผู้บริโภคเหรอคะ จริงๆเนี่ยนะคะ ยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคนยูทูบเบอร์ในนานรกนั้นทุกตัว ทำคลิปทำคอนเทนต์ด้อยคุณภาพไม่มีสาระ หลายคนเริ่มโกหก ขึ้นแคปชั่นคนที่ไม่เคยโกหกนะคะ ก็ขึ้นแคปชั่นให้มันโหดโหด เหี้ยมเหี้ยมฟาดเข้าไว้ข้างในบางทีไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ขอให้คนหลงกดเข้ามาดูกูได้1วิวก็ยังดีวะ แต่ละคน พยายามจะอยู่ให้รอดถึงเดือนอย่างน้อยพอให้ได้เงิน YouTube บ้าง นี่แหละค่ะ พวกเขา ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์เพื่อเงินไม่ได้คำนึงถึงความจริงความซื่อสัตย์ข้อเท็จจริงและคุณภาพเลยแม้แต่น้อย เรียกว่าไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีศีลธรรมในใจ ค่ะไอ้ขาหมูมันเหมือนถูกตบหน้าที่การร้องเรียนของดิฉันได้ผลรวดเร็วกว่าของมันในขณะที่ของมันไม่รู้ได้ไปร้องจริงหรือเปล่าไม่รู้อะไรยังไงแต่ทำคอนเทนต์มาเป็น คอนเทนต์สทกเนี่ยมันทำไม่ต่ำกว่า50คลิปนะคะนี่เอาอีกแล้วความจริงหลุดออกมาแล้ว อีดำอีดำแห้งดำนู่นดำนี่มันอย่างงู้นอย่างนี้ยอมรับแล้วว่าเขาไปทำเขาก็รับแล้วมันเป็นอะไรล่ะ เรื่องที่ตัวเองไปร้องเรียนนะไปตามหรือยังไปถึงไหนแล้ว ได้ไปร้องเรียนเขาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นคอนเทนต์หลอกควายอีก ไอ้ขาหมูเอาจริงๆให้ได้สักเรื่องหนึ่งสิไม่เห็นทำอะไรสำเร็จสักเรื่องหนึ่งเลยมีทำอะไรสำเร็จสักเรื่องไหม ถามหน่อย YouTube เดือดหนักน่าจะเดือดมากจริงๆค่ะเพราะเดือด เลยดอเด็กไป1องศาไปถึงต่อเต่าเดือดเขาเขียนกันอย่างนี้เลยค่ะนี่คือความโง่ของไอ้จิมมี่ไอ้ตาเหลืองค่ะคนไม่มีการศึกษามันก็อย่างนี้แหละโง่ โดยเฉพาะไม่มีการศึกษาแล้วยังไม่รู้จักที่จะเรียนรู้ไม่รู้จักที่ เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามที เอาผลประโยชน์บังหน้าไว้ก่อน ไปทำคอนเทนต์ขอให้ได้เงินไว้ก่อน แล้วทำอย่างนี้ประจำนะคะไอ้ตาเหลืองเนี่ยเป็นคนที่ทุเรศมากค่ะ คนอื่นเขาขึ้นไลฟ์เขานั่งพูด เขาต้องเสียน้ำลายเขาต้องคิดเรื่องที่จะพูดไอ้นี่เอากล้องไปจ่อเอา8 นาที จิมมี่ทำอย่างนี้หลายครั้งแล้วดิฉันว่าเป็นความชั่วชาติสารเลวมากเลยนะคะในการแม่คำใสแกไม่ค่อยจะมีคนดูอยู่แล้วแกขึ้นไลฟ์เนี่ยบางทีคนดูแกจุ๋มจิ๋ม10 กว่าคน แต่จิมมี่เป็นช่องใหญ่ ไปแย่งคอนเทนต์แกไปเจาะคอนเทนต์แกไปอย่างเงี้ย เลวไหมล่ะคะหิวเงินขนาดนั้นเลยเหรอหรือจะเอาเงินไปรักษามะเร็งเมียต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม จะถามคำใสหน่อยอยากรู้อะไรถามมา และคำใสรู้อะไรในเรื่องนี้บ้าง เรื่องคดีเห็นนั่งพูดจังเลยคำใสเล่าอีกทีสิ เล่ามาชัดๆออกชื่อชัดๆเลยนะคำใสถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะออกชื่อชัดๆเลยว่า แม่น้อง คนเขากำลังตามหาลูกตัวเองอยู่แม่น้อง เอารูปเอาเงินบริจาคมาให้ดูอุ้ยนี่มีคนบริจาคเงินเท่านี้มีคนให้เงินเท่านี้เล่าอีกครั้งได้ไหมคำใสเอาชัดๆนะออกชื่อชัดๆนะกล้าๆหน่อยอยากรู้ค่ะอยากรู้ว่าคำใสจะกล้าไหม อยากรู้ว่าจะกล้าไหม และไอ้ที่บอกก็มีคนเอาลูกชายไปปล่อยอะไรนั่นน่ะไม่ใช่ตำรวจเอาไปปล่อยเหรอ ลูกชายติดยาหรือเปล่าคำใสถามตรงๆเอากันอย่างนี้เอากันซื่อๆอย่างเงี้ยถามซื่อๆอย่างเงี้ย ไอ้ที่ว่าโดนแม่น้องกลั่นแกล้ง เอาไปหาตำรวจแล้วไปปล่อยทิ้งไว้เต่างงเต่างอยอะไรนั่นไม่ใช่ว่าเขาเอาไปตรวจยาเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องนี้เหรอตอนต้นคดีใหม่ๆเขาจับไอ้พวกขี้ยาต้องไปตรวจทุกคนไปให้ปากคำทุกคนไม่ใช่ลูกแม่คำใสต้องไปให้ปากคำเพราะว่าเป็นเรื่องขี้ยาเหรอคะ อยากรู้ค่ะถาม ตอบไหมกล้าตอบไหมคำใส นี่มาจากช่องไอ้เตี้ยนะคะแต่จริงๆมันดูดของคนอื่นเข้ามา พวกนี้ดูดคลิปมาล้วนๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเอามาใส่ปกใหม่อย่างเดียวหน้าด้านมาก ดูดคลิปเข้ามาแต่มันต้องตอนนี้ต้องเห็นใจมันนะไอ้เตี้ยมัน on tour จริงๆค่ะมันจะโดนหลายคดีอยู่มันจะโดนหลายคดีอยู่มันก็เลยต้องดูดคลิปรัวๆรัวๆรัวๆจะดูปกคลิปนะคะ ยังวนกันอยู่เรื่องเดิม ไม่ละอายใจเหรอ เปิดรับบริจาคเรี่ยรายเงินลูกตาย ถามอย่างนี้ต้องไปถามแม่เบาต้น ลูกมึงตายคาคลิปเนี่ยตายต่อหน้าคนที่กำลังดูไลฟ์กันอยู่เนี่ย เอาบัญชีมาแปะเปิดรับบริจาคเหมือนกันถ้าจะเรียกว่ารับบริจาคนะคะ พวกมึงไม่อายเหรอ ที่ทำกันอย่างนั้นน่ะเปิดรับบริจาคให้คนตายอ่ะ ถามหน่อย และมีบางคนเอาภาพเบาต้นที่ตายคารถน่ะไปทำคลิปนะไม่อายเลยยอดวิวล้านกว่าน่ะ ใช่หรือเปล่าอายไหม หาเงินจากความตายของเพื่อนแต่ละคนโอ้โหไปหาเงินกันเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนู่นไม่อายเหรอคะ เขาเรียกเป็นการ สมทบทำบุญงานศพออนไลน์ค่ะ มีคนอยู่ไกลเขาอยากช่วย ก็ทำเหมือนกันทำไมที่ของเบาต้นบอกว่าไม่ใช่การเรี่ยรายขอรับบริจาคล่ะเหมือนกันไหมอีนางฟ้า เอาใจแมนๆหน่อยนางฟ้าอย่าตอแหลนะคะเอาใจแมนๆเอา ให้มันตรงๆแม่บ่าวต้นไม่อายเหรอ ลูกตายหาคาคลิปใครก็เห็นกันทั้งโลกเนี่ย ว่าตายหาขณะด่าคนอื่นเนี่ย แม่มันยังเปิดรับบริจาคได้ไม่ละอายใจเหรอถ้าคุณบอกว่าแม่สาเปิดรับบริจาคงานลูกตายนะคะ เดี๋ยวนี้เขาช่วยนู่นช่วยนี่ขนาดจะทำบุญกฐินพวกมึงอ่ะไอ้พวยพ่อมึงเนี่ยจะทำกฐิน ไม่อายเหรอเปิดรับบริจาคเร่รายกฐิน โอนเงิน ฝากยูทูบเบอร์ไปไม่อายเหรอเหมือนกันไหมคะ แถมยังมียูทูบเบอร์บางคนเป็นตำรวจยังบอกว่าแม้กะจะชักไว้สัก5 ใบแบงค์พันกับจะชักไว้สัก5 ใบนั่นก็คือมีการแดกเงินที่เขาโอนมาทำบุญผ่านยูทูบเบอร์กัน แต่ไม่มีการตรวจสอบ จริงไหม นี่ยูทูบเบอร์ที่เป็นตำรวจพูดเองนะแหมตั้งใจจะชักเอาไว้มันต้องแปลว่ามันต้องมีความคิดนี่แหละ FC โอนมาผ่านบัญชีกู กูไปติดกฐินไม่เท่าไหร่หรอก ที่เหลือกูก็งาบไว้ มันมีความคิดนี้จริงไหมคะไม่อายเหรอ ถ้าถามอย่างนี้ไม่อายเหรอ ทำบุญทุนคนอื่นเอาเงินคนอื่น เอาเงินวัดไปซื้ออุปกรณ์ และของสมนาคุณก็เม้มเอาไว้ อย่างนี้ไม่อายเหรอคะ ถามหน่อย ดูความบิดเบือนของไอ้ขาหมูนะคะและดูความควายของ FC พอตอทั้งหลายค่ะ นางนงกับไอ้นบเนี่ย ขึ้นหัวข้อคลิปตรงปกคลิปไว้อย่างนี้ว่าจะไปคัด คำพิพากษาที่ศาลอุบล ทำให้คนเข้าใจว่าหมายถึงคดีนะแต่ต้องเข้าไปฟังในคลิปค่ะ หลายคนเห็นตรงนี้แล้วตื่นเต้นตกใจกันใหญ่เลย อย่างที่ไอ้ขาหมูมันเอามาทำว่าไอ้แป้งตายแน่ไอ้แป้งตายแน่นี่ไปคัดคำพิพากษาถามว่าอีนงกับไอ้นบเนี่ยมันจะไปคัดคำพิพากษาได้ยังไงคะในเมื่อมันไม่ได้เป็นทนายในคดีนี้มันไปคดีของมันเองค่ะคดีของลูกความของมันเองแต่อีนี่ก็พูดกำกวมเพื่อให้ได้ยอดวิวเห็นไหมคะเห็นแต่ละคนไม่มียางอายกันเลยไหมคะทำอะไรก็ได้ขอให้บิดเบือนแล้วได้ยอดวิวกูทำหมดไม่เว้นแม้กระทั่งทนายตะกะปลาส้นตีนเนี่ยปลาส้นตีนจริงๆนะคะ ต้องเข้าไปฟังค่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรของณแตเลย คดีของมันเองแต่ เขียนแคปชั่นทำปกให้มันกำกวมเข้าไว้ ไอ้ขาหมูก็เอามาบิดเบือนต่อและ FC พอตอควายควายก็พร้อมจะเชื่อกัน นี่คือดิฉันกระชากหน้ากากความเหี้ยความเลวของพวกข้างไข่ข้างแคมทั้งหลายความเห็นแก่ผลประโยชน์ ไอ้พวยมันพูดถูกไอ้คนพวกนี้มันเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีความหวังดีกับไอ้พวยหรอกไอ้พวยจะตายโหงตายห่าจะติดคุก มันดีใจซะด้วยซ้ำยิ่งติดคุกคดีนี้ยิ่งดังยิ่งหาผลประโยชน์ได้ยาวเพราะฉะนั้นพวกมันในใจภาวนาอยู่นะคะคุกแน่คุกแน่คุกแน่เพราะถ้ายกฟ้องขึ้นมาไอ้พวยก็ ดังต่อได้อีกนิดเดียวต่อไปก็จะไม่มีคนต้องมาสงสารอะไรแล้วรอดแล้ว แต่ถ้าคุกเนี่ยสิ เพราะฉะนั้นพวกมันเนี่ยไขว้นิ้วกันทุกคนค่ะ ปากบอกว่ายกแต่ในใจบอกคุกปากบอกว่ายกใจบอกคุก ไอ้พวยมันพูดถูกแล้วมันมองออกว่าทุกตัวไม่ว่าจะเป็นทนายไอ้มิจฉาชีพอะไรทั้งหลายเข้ามานั้นผลประโยชน์ล้วนๆโดยเฉพาะไอ้ขาหมูไอ้พวยมันรู้ดีว่ามันถูกหลอกแดกไปเท่าไหร่